เอาข้าวสวย15 บาทเด้อ
โอ้ลูกค้าเยอะเลยครับว่าจะเจอสากงาม
ข้าวสวย
เอา 15 บาทจ้ะ
โดนนะครับ โอ้ปากแหกแน่นอนครับจริง ครับถัดจากไฟแดงมากครับผม ก็จะเป็นคลินิก แล้วก็เป็นตำปากแหกเลยครับผม อาหารตามสั่งด้วยครบทุกวงจรครับอยู่นี่ อันนี้ตำยังครับ
ตำกุ้งสดจ้า
อันนี้ตำกุ้งสดนะครับ โอ้จักบาทครับเนี่ย
80จ้ะ
80 บาทครับ เยอะมาก นี่ครับธรรมะร้านนี้เจอสามสาวนะครับผม ผู้เด่นอายุหลายกว่าโม อ๋อมาคุยน้ำแล้วครับผม <laughs> สวยๆทั้งนั้นนะครับนี่ โอ้โหครับผม ปูอะไรครับคนเขาเอิญนี่สแมัป่ะ
อ่า อันนี้ได้แล้วค่ะ
น่าจะเป็นปูคนนะครับผมแต่ว่าดองแล้วก็ หอมดีครับผมแต่ความเค็มที่เยอะกว่าปูบ้านเขามาก
ปูปลาร้าจ้า
ปูปลาร้านะครับนี่โอ้จักบาทครับปูปลาร้า
35จ้ะ
35 บาทนะครับผม หอมมากครับบอกเลยนี่ครับปูคนว่าปูสแมั ดองกับหอมเหมือนกันครับผม นี่ครับตำมะม่าตรงมะม่ายี่ห้อนี้นะครับผมรสนี้นะครับ รับรองแซ่บมากครับผมมันที่เขาว่าปลาแดกมากเลย นวดลึก ตามเลยครับผม มาม่ากุ้งสดเมนูนี้จักบาทครับเนี่ย
80จ้า
80 บาทนะครับผม สั่งแบบเปรี้ยวหวานต้องห่วงครับผม เอาเผ็ดปานกลางตอนนี้ปากยัง สดไม่ได้ โอ้ยกุ้งตัวใสมากครับผม แบบนี้ยืนยันความสดเลยครับนี่ ครับจานปกติมาตรฐานผมมันขายราคาเดียวกันครับผม แต่ก็ได้ซ้ำนี่ครับผมเดี๋ยวมาซูดกันครับผมจะนัวขนาดไหน สวัสดีครับผม ตำมาม่ากุ้งสด ตำมาม่ากับของโปรดอยู่แล้วครับผมมีกุ้งสดด้วยนี่สุดยอดได้แหละ ก่อนจะกินขออนุญาตครับผม เรื่องเบรก พอดีฉีดวัคซีนครับผมเลยว่าได้ มีการดื่มการแอลกอฮอล์ประมาณ5 วันครับครั้งแรกเลยนี่ กระตุ้นน้ำย่อย สอนสอมพร้อมลุย สดน้ำครับผม เปรี้ยวหวานนัว แซ่บมากครับผม กระเทียมก่อนเลย มาครับ กินแบบสะใจต้องแบบนี้ รสชาติบ่ผิดหวังครับผมต้องมาลองนะครับผม ไปผ่านไปผ่านมาทางนี้ ตัวนี้บ่เห็นเอาขึ้นมาก่อน รับรอง ไม่หมดในคำเดียวอยู่แล้วครับผมเยอะมาก สดดีมาก บ่หิมหาง สุดยอดจริงครับผม อยากมากจริงๆครับผม บอกแม่ค้าเลยเปรี้ยวหวาน เดี๋ยวที่ประทับใจ มาชิมของโปรดครับนี่ อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม เส้นมาม่ามันเขานำปลาแดกดีเป็นเนี่ยครับผม ความเปรี้ยวความหวานอย่างมันแบบ สุด หอมปีอย่าลืมหอมปีนี่โคตรดีเลย เพิ่นยุ่งจะกวนจังหน่อย หางกุ้งหายไปเลย สดมาก ฝีมือจริงครับ หมักนาวสมมากเลย สวงก็หม่อง แต่บ่แซ่บเขาเบิ่งตอนจบครับผมบอกเลย แต่มันคงแซ่บดิ น้ำมันสุดท้ายจะเล็มกันแบบสนั่นหวั่นไหวเลยแหละ หยิบนิดหยิบหน่อยยังก็แซ่บเบิด Perfect อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม แซ่บนี่เลยเนี่ยสุดยอดจริง ไปนะครับสวัสดีครับ
สดน้ำ
ปิดท้ายด้วยต้มยำครับผม ขาดใจดีครับ นะครับเปิ้ลนะครับผม โสดอยู่ครับ
ปากแห้งมาเลย
ปากแห้งเลย
ละเอียด ละเอียด
หยังจ้า
มะนาวลงไป
ข้าวต้ม
ข้าวต้มหยัง
ต้มหยังจ้า
ได้จ้า
จ้า
จ้าเอาน้ำธรรมดาใส่
นี่ครับบรรยากาศ หลังจากค้าขายแล้วดีแล้วครับผมคือชีวิตที่มีความสุขมากเลยแหละครับ มีสังสรรค์กันครับเพื่อนๆหมู่ๆที่มีแบบ บรรยากาศดีมาก
<laughs>
ตอนนี้กับเขาแล้วโอ้ลอยซิมหรือที่นี่ <laughs> มาครับที่นี้ แม่ค้าลูกค้ามาพอดีที่นี่
อ่อน
โอ้ โอ้แซ่บมากเลย นี่นะครับผมเมนูเด็ดเลยจริงๆ เดี๋ยวผมเคยต้มมียำมียังนะ เราจะเป็นพวก คือจังขาหมูนะครับผมไก่ ปลาหมึกก็มี แซ่บๆครับผม น่าจะเป็นแบบรวม หมูหมกกุ้งแม่นบ่ครับ เห็นไหมไม่มาแมนนะครับครบ มาครับขอสักแซ่บคำครับผม ลวกลิ้นแน่นอน แซ่บมาก ต้มยำน้ำข้นแบบรสจัดจ้านเลยครับ มันแบบ ของมันสดดีครับผม ที่สำคัญนั่งกินแล้วพ้นสวยความแหมประเด็นนี้ <laughs> มึงของเต็มถังแล้วผมของส้มตำเนี่ยมาต้มยำรวมแซ่บทุกอย่างแล้วเนี่ยครับต้มยำเมนูนี่น่าเฮ็ดขายอยู่ โอ้ยสุดยอดเลย
ติดตาม TikTok ด้วยนะคะ
TikTok ยังครับ
TikTok ใช่ไหม
โอเคครับ รับรองมีความสุขสนุกสนานกับ Apple ยังนะ ครับคลิปไปตามได้เลยครับผม โอเคครับ สิเห็นเพิ่นสามคนนี่แหละครับเพิ่นพากันเฮ็ด น่ารักมากเลยเบิ่งแล้วก็เฮฮามีความสุขดีครับผมผ่อนคลาย โอ้คนสวยพร้อมเด้อ
กับคำดูถูกเหยียดหยามของเอาเวลามีค่า